ตอน การเกิดพันธะโคเวเลนต์ ในบทนี้นักเรียนจะได้รู้จักกับพันธะโคเวเลนต์โดยความรู้ที่นักเรียนควรจะได้ติดตัวไปจากบทนี้ ข้อแรก นักเรียนจะทราบความหมายของพันธะโคเวเลนต์ ข้อที่สอง นักเรียนจะทราบว่าเกิดพันธะโคเวเลนต์เกิดขึ้นได้อย่างไร ข้อที่สาม นักเรียนจะได้เรียนรู้ชนิดของพันธะโคเวเลนต์ และสุดท้าย นักเรียนจะสามารถอธิบายความหมายของอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวได้ การสร้างบ้านไม้ก็ต้องใช้ตะปูตอกไม้แต่ละชิ้นให้ยึดติดกัน การเย็บผ้าก็ต้องใช้ด้ายยึดให้เกิดเป็นเสื้อสักตัวขึ้นมา เวลาเราติดสแตมป์บนซองจดหมาย ก็ต้องใช้กาว นักเรียนคิดว่าถ้าเราจะทำให้อะตอมมันมายึดติดกันล่ะคะ จะต้องใช้อะไร
สิ่งที่ทำให้อะตอมยึดติดกันน่ะเหรอครับ เอ๊ะอะไรเนาะ
ขอตัวช่วยหน่อยสิคะคุณครู สิ่งที่ช่วยให้อะตอมเขายึดอยู่ด้วยกันเราจะเรียกว่าพันธะเคมีจ้า คุณครูคะ แล้วทำไมต้องเกิดพันธะเคมีด้วยอะคะ อะตอมเนี่ยเป็นโสดอยู่ตัวคนเดียวโดดๆไม่ได้หรอคะ เป็นคำถามที่ดีมากจ้ะ อะตอมโดยส่วนใหญ่ไม่สามารถอยู่เป็นอะตอมเดียวในธรรมชาติได้ เนื่องจากมันไม่เสถียร จึงมักเกิดพันธะเคมีกับธาตุอื่น เป็นสารประกอบต่างๆรอบตัวเราไง แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีอะตอมบางหมู่ที่สามารถอยู่เดี่ยวๆในธรรมชาติได้นะ ซึ่งก็คือธาตุในหมู่แปดไงจ๊ะ
เอ แล้วทำไมธาตุในหมู่แปดถึงอยู่เดี่ยวๆได้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าธาตุในหมู่แปดมีอิเล็กตรอนวงนอกครบแปด เป็นไปตามกฎออกเตต จึงเสถียรและอยู่เดี่ยวๆได้ไง ตัวอย่างเช่น แก๊สนีออน การจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด เห็นไหมว่าวงนอกครบแปดอยู่แล้ว จึงเสถียรอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสร้างพันธะกับใคร
แบบนี้นี่เอง ผมพอจะเดาได้แล้วล่ะครับว่าอะตอมอื่นๆที่ไม่ใช่หมู่แปดทำไมต้องสร้างพันธะเคมี
เป็นเพราะธาตุหมู่อื่นๆ อิเล็กตรอนวงนอกยังไม่ครบแปด ยังไม่เสถียรก็เลยอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
โอ้โหโดนแย่งซีนเลยเรา
ถูกต้องแล้วจ้า ยกตัวอย่างเช่น ออกซิเจน อยู่หมู่หก การจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง หก วงนอกยังขาดอิเล็กตรอนอีกสอง จะไปเอาอิเล็กตรอนจากไหนมาเพิ่ม ก็ต้องได้จากการสร้างพันธะเคมีกับธาตุอื่นๆไงจ๊ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น โซเดียม มีการจัดเรียงอิเล็กตรอน สอง แปด หนึ่ง เราจะเห็นว่าวงนอกมันเกินมาหนึ่งตัว ถ้าเราเอาอิเล็กตรอนตัวนี้ออกไปซะ วงนอกก็จะครบแปดและเสถียร การเอาอิเล็กตรอนออกก็ทำได้โดยไปเกิดพันธะเคมีกับสารอื่นเช่นกันจ้า ดังนั้นโดยสรุปแล้ว ในธรรมชาติอะตอมมักจะอยู่ร่วมกันเป็นโมเลกุลหรือกลุ่มอะตอม ไม่ชอบอยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง เพราะเมื่ออยู่เป็นโมเลกุลจะทำให้ระบบมีพลังงานต่ำและเสถียร มันจึงชอบที่จะเกิดพันธะเคมีไงจ๊ะ และการเกิดพันธะเคมี อะตอมจะพยายามจัดอิเล็กตรอนให้ครบ แปด ซึ่งอาจทำได้ในสองลักษณะดังนี้ แบบแรกมีการให้หรือรับอิเล็กตรอนจากอะตอมอื่น ตัวอย่างเช่น โซเดียมมีการจัดเรียงอิเล็กตรอน สอง แปด หนึ่ง หากให้อิเล็กตรอนหรือเสียอิเล็กตรอนให้แก่ธาตุอื่น ตัวมันเองก็จะเหลืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเท่ากับ แปด ซึ่งครบออกเตตและเสถียร ขณะเดียวกันเจ้าคลอรีนเองก็ขาดอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว ดังนั้นถ้ามันได้รับจากโซเดียมมาอีกหนึ่งตัว ก็จะมีอิเล็กตรอนวงนอกครบ แปด เช่นกัน ดังนั้นจะเห็นว่าการให้และการรับอิเล็กตรอนส่งผลให้เกิดไอออนที่เสถียร และแรงดึงดูดจากไอออนบวกและไอออนลบ จะเกิดเป็นพันธะที่เรียกว่าพันธะไอออนิกนั่นเองจ้ะ ส่วนแบบที่สองก็คือการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันกับอะตอมอื่น ซึ่งจะเกิดกับธาตุที่มีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้สูง ก็ค่าที่แสดงถึงความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองไง เอาง่ายๆก็คือ ถ้าธาตุมันรักมันหวงอิเล็กตรอนของมันมาก แล้วมันต้องมาอยู่ด้วยกัน เธอก็ไม่ให้ ฉันก็ไม่ให้ เกี่ยงกันแบบนี้ก็คงไม่เสถียร มันก็เลยตกลงกันว่า เอางี้ เรามาใช้อิเล็กตรอนร่วมกันดีกว่านะ และเรียกลักษณะแรงดึงดูดแบบนี้ว่า พันธะโคเวเลนต์ ยกตัวอย่างเช่น ธาตุคลอรีนเป็นธาตุอโลหะ ซึ่งอยู่ในหมู่ที่เจ็ด ขาดอิเล็กตรอนอีกหนึ่งอิเล็กตรอนก็จะครบแปดแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นหากคลอรีนสองอะตอมมารวมกัน เกิดเป็นแก๊สคลอรีน ต้องใช้อิเล็กตรอนร่วมกันคนละหนึ่งอิเล็กตรอน ดังนั้นพันธะที่เกิดในแก๊สคลอรีน จึงเรียกว่าพันธะโคเวเลนต์ไงจ๊ะ อ้าว สรุปให้ฟังอีกรอบแล้วกัน ตั้งใจฟังให้ดีๆนะ อะตอมรักกันแต่งงานกัน เรียกพันธะเคมี ถ้าได้เสียอิเล็กตรอนกัน เรียกพันธะไอออนิก แชร์อิเล็กตรอนกัน เรียกพันธะโคเวเลนต์จ้า
เอ๊ะครูครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าเวลาที่อะตอมให้หรือรับอิเล็กตรอนมันต่างจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันตรงไหนอะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวครูมีอะไรจะให้ดู น่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างแรกเป็นพันธะไอออนิก มีการให้และรับอิเล็กตรอนกัน ให้แล้วให้เลย รับแล้วรับเลย ไม่มีการเอาคืน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าอิเล็กตรอนจะอยู่ประจำที่ที่อะตอมใดอะตอมหนึ่ง ไม่ขยับหนีไปไหนเลย ส่วนตัวอย่างที่สอง เป็นพันธะโคเวเลนต์ มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน นักเรียนจะเห็นว่าอิเล็กตรอนตรงที่ร่วมพันธะจะมีการเคลื่อนที่ไปมาทั้งสองอะตอม ไม่ได้ปักหลักอยู่ที่อะตอมใดอะตอมหนึ่งตลอดเวลา แล้วธาตุชนิดไหนบ้างล่ะคะ ที่จะเกิดพันธะโคเวเลนต์ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับพวกอโลหะ เช่นธาตุในหมู่ สี่ เอ ถึง เจ็ด เอ และโลหะหรือกึ่งโลหะบางตัวที่มีค่าอิเล็กโตรเนกาติวิตี้สูง เช่น เบริลเลียม โบรอน เอางี้ ครูให้หลักการจำง่ายๆ แบบนี้นะ ตั้งใจฟังให้ดี อะโล อะโล อะโลโบ อะโลเบ ซึ่งหมายความว่า ธาตุอโลหะรวมกับธาตุอโลหะจะเกิดสารโคเวเลนต์ ถ้าเบริลเลียมหรือโบรอนรวมกับอโลหะ ก็จะเกิดสารโคเวเลนต์เช่นกันจ้า โมเลกุลของสารที่อะตอมรวมตัวกันด้วยพันธะโคเวเลนต์จะเรียกว่าโมเลกุลโคเวเลนต์และเรียกสารชนิดนี้ว่าสารโคเวเลนต์ โดยสารโคเวเลนต์แบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่ง โมเลกุลของธาตุ หมายถึงสารที่เกิดจากอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน มายึดกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ เช่น แก๊สคลอรีน แก๊สออกซิเจน แก๊สไนโตรเจน แก๊สฟลูออรีน สอง โมเลกุลของสารประกอบ หมายถึงสารที่เกิดจากอะตอมของธาตุต่างชนิดกันมายึดกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ เช่น กรดไฮโดรคลอริก และน้ำ
แล้วพันธะโคเวเลนต์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
เรามาค่อยๆคิดตามกันนะ ยังจำได้ไหมว่าในอะตอมมีอะไรบ้าง มีโปรตอนและนิวตรอนในนิวเคลียส และมีกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบนอกค่ะ เก่งมากจ้า แล้วอิเล็กตรอนกับโปรตอนมีประจุแบบไหน
ผมรู้ครับอาจารย์ โปรตอนมีประจุบวก ส่วนอิเล็กตรอนมีประจุตรงข้ามคือลบครับ
ดีมาก แสดงว่าอะตอมสองอะตอมจะเกิดแรงสองแบบ คือแรงดึงดูดระหว่างประจุลบของอิเล็กตรอนกับนิวเคลียสของอีกอะตอมหนึ่ง และอีกแรงก็คือแรงผลักกันระหว่างอิเล็กตรอนกับอิเล็กตรอน หรือระหว่างนิวเคลียสกับนิวเคลียส ลองสังเกตตามรูปนะ ในช่วงที่หนึ่ง เมื่ออะตอมทั้งสองอยู่ห่างกัน แรงผลักมีค่าน้อยกว่าแรงดึงดูด จึงดูเหมือนมีแต่แรงดึงดูดให้อะตอมเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กัน แต่เมื่ออะตอมเคลื่อนที่เข้ามาหากัน แรงผลักก็จะมีค่ามากขึ้นทุกที ซึ่งจะสังเกตได้จากช่วงที่สองนะคะ และถ้าหากเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ในระยะที่เหมาะสม ซึ่งเป็นระยะที่สมดุลกันพอดีระหว่างแรงดูดกับแรงผลัก จะทำให้เกิดเป็นพันธะโคเวเลนต์ขึ้น ซึ่งระบบจะมีพลังงานศักย์ต่ำสุด ซึ่งจะตรงกับช่วงที่สาม แต่ถ้าอะตอมเข้าใกล้กันมากกว่านี้ แรงผลักจะมากกว่าแรงดูด และจะทำให้พลังงานศักย์สูงขึ้นและไม่เสถียร จะสังเกตได้จากช่วงที่สี่จ้า ในกรณีของไฮโดรเจน ระยะที่เหมาะสมที่ไฮโดรเจนเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กัน แล้วเกิดพันธะโคเวเลนต์ขึ้นนี้ จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ พิโกเมตร เขาเรียกระยะนี้แบบสั้นๆว่า ความยาวพันธะจ้ะ สิ่งที่เธอสองคนควรจะรู้เพิ่มเติมก็คือ ชนิดของพันธะโคเวเลนต์ ซึ่งจะมีหลายแบบขึ้นกับจำนวนอิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกัน เช่น ถ้ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันหนึ่งคู่ เราจะเรียกพันธะที่เกิดว่าพันธะเดี่ยว ถ้ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสองคู่ เราจะเรียกพันธะที่เกิดว่าพันธะคู่ และถ้ามีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสามคู่ จะเรียกว่าพันธะสาม และนอกจากนี้ก็ยังมีพันธะโคเวเลนต์แบบพิเศษอีกแบบหนึ่ง ที่เรียกว่า coordinate covalent ซึ่งจะแตกต่างจากโคเวเลนต์แบบธรรมดาด้วยนะ
อาจารย์พูดเหมือนพันธะเคมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยครับ มีพิเศษ มีธรรมดา แล้วมันต่างกันยังไงเหรอครับ อย่าบอกผมนะครับว่าพิเศษเพิ่มลูกชิ้นนะครับ
เธอเนี่ยชอบชักใบให้เรือเสียเรื่อยเลยนะ พันธะ coordinate covalent ก็เหมือนพันธะโคเวเลนต์ธรรมดานั่นแหละ เพียงแต่ว่าอิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันนั้นมาจากอะตอมใดอะตอมหนึ่งเท่านั้นจ้า เอางี้ อาจารย์จะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะ เธอมีเงินสิบบาท เพื่อนเธอก็มีเงินสิบบาท เอามารวมกันเป็นยี่สิบบาท แล้วเธอสองคนก็ตกลงกันว่า เอาละวันนี้เธอสองคนจะใช้เงินยี่สิบบาทนี้ร่วมกัน เธอว่าเปรียบเสมือนพันธะอะไร
แน่นอนครับอาจารย์ เงินเปรียบเหมือนอิเล็กตรอน ถ้าใช้เงินร่วมกัน ก็แสดงว่าใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน มันก็ต้องเป็นพันธะโคเวเลนต์ธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วครับผม
ใช้ได้ เก่งนี่เรา เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเธอมีเงินยี่สิบบาท แต่เพื่อนไม่มีเงินมาเลย แต่เธอใจป๋าบอกไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราใช้เงินยี่สิบบาทนี้ด้วยกัน เธอคิดว่าเป็นพันธะอะไร
อืม เงินก็ใช้ด้วยกัน แสดงว่ายังคงใช้อิเล็กตรอนร่วมกันอยู่ แต่ว่าถ้าผมเป็นคนออกเงินอยู่คนเดียว แสดงว่าอิเล็กตรอนก็ต้องมาจากผมคนเดียวที่จะให้เพื่อนๆได้ใช้ร่วมด้วย ใช่ไหมครับ แบบนี้ก็ต้องเป็นพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์สินะครับ
เก่งมากเลยล่ะ สารที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่นแอมโมเนียมและโอโซน ก็มีพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์เช่นกันนะ ครูคะ อิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันในการเกิดพันธะโคเวเลนต์เราเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะใช่ไหมคะ แล้วอิเล็กตรอนบางตัวที่ไม่มีส่วนร่วมในการเกิดพันธะโคเวเลนต์มีชื่อเรียกด้วยไหมอะคะ อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะคือคู่อิเล็กตรอนที่อะตอมทั้งสองใช้ร่วมกันถูกต้องแล้วล่ะจ้ะ ส่วนอิเล็กตรอนของอะตอมที่ไม่ถูกใช้ร่วมกับอะตอมอื่นเราจะเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหรือโลนแพร์อิเล็กตรอนจ้ะ เธอสองคนสังเกตจากสมการนะ เห็นอิเล็กตรอนสีแดงกับสีดำใช่ไหม ไหนลองบอกหน่อยสิว่าแต่ละสีหมายถึงอิเล็กตรอนประเภทไหน สีแดงหมายถึงอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ส่วนสีดำหมายถึงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวค่ะ ถูกต้องไหมคะ เก่งมากเลยจ้า วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันด้วยนะจ๊ะนักเรียนทุกคน
ครับคุณครู
คุณครู